สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ การโคจรมาสถิตที่ราศี พฤษภของดาวมฤตยูซึ่งก็เป็นช่วงเวลาของ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ซึ่งก็จะมีดาวพฤหัสบดีเข้ามาสถิตอยู่ร่วมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ด้วยเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตชาวลัคนาราศีกุมภ์แนะนำ หนังสือนะครับก็คือหนังสือรู้ไว้ก่อนไปพบโหร เล่มที่หนึ่งของทางช่องสาระสำราญซึ่งก็ได้รวบรวมความรู้ทางด้านโหราศาสตร์จากเพลิสรู้ไว้ก่อนไปพบโหรนะครับส่วนหนึ่งใน ช่วงที่เป็นพื้นฐานทางด้านโหราศาสตร์ มารวบรวมไว้ในรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่หนึ่งนี้นะครับซึ่งก็จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่เดี๋ยวจะมีขึ้นไว้ให้แล้วก็จะโชว์ไว้ใน ความคิดเห็นแรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับ ก็ย้อนกลับมาที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวมฤตยูก็โคจรย้ายออกจากราศีเมษมาสถิตราศีพฤษภซึ่งก็เป็นภพพันธุของชาวลัคนาราศีกุม แล้วดาวมฤตยูดวงนี้นะครับก็จะสถิตอยู่กับท่านยาวนานไป จนถึงช่วงเวลาประมาณกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขณะที่ดาวพฤหัสบดีนั้น ก็โคจรย้ายเข้ามาสถิตร่วมด้วยตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วก็จะสถิตอยู่กับดาวมฤตยูไปประมาณหนึ่งปีจนถึงถึงช่วง จนถึงช่วงเวลาประมาณต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นนะครับคำพยากรณ์ในชุดนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงเวลาตั้งแต่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนไปถึงประมาณปลายเมษายนต่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดาวทั้งคู่นะครับโคจรสถิตอยู่ด้วยกันในราศีพฤษภภพพันธุตลอดช่วง ประมาณหนึ่งปี ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเวลานี้ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าชาวลัคนาราศีกุมชีพจร ลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดบ้านแต่ว่าตัวท่านเองก็กลับมีความคิดที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่พักอาศัย บางท่านก็ถึงกับรีโนเวทบ้านเดิมของท่านเองจนจำแทบไม่ได้บางท่านก็ถึงขั้นซื้อ บ้านพักอาศัยใหม่เสียเลย ทั้งที่ในความจริงแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีเวลาอยู่ติดบ้านค่อนข้าง น้อยแต่ก็เป็นเรื่องของความที่ท่านอยากจะ จัดการเรื่องของบ้านพักอาศัยใหม่นั่นเอง ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านที่มีโครงการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวบ้านที่พักอาศัย ก็มีแนวความคิดว่าจะปรับปรุงไปเป็นร้านค้าสำหรับขายสินค้าหรือ เป็น งานบริการหรือบางท่านก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นสำนักงานที่ใช้ประกอบการในการทำธุรกิจ ซึ่งหลังการปรับปรุงนะครับเมื่อท่านได้เปิดกิจการที่ บ้านที่พักอาศัยของท่านแล้วก็เรียกว่าเป็น กิจการที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ส่วนดาวมฤตยูเอง เมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุร่วมกับดาวพฤหัสบดีก็จะทำให้ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกุมท่านก็มีโอกาสนะครับที่จะได้พบพานกับประสบการณ์แปลกๆในที่พักอาศัยของท่าน อาจจะรับรู้หรือบางท่านก็สัมผัสได้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับ ที่เรียกว่ามีอยู่ภายในที่พักอาศัยของท่าน ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านอาจจะรับรู้หรือสัมผัสได้ ถึงบรรพบุรุษหรือญาติผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือซึ่งได้ล่วงลับไปแล้ว ความรู้สึกของชาวลัคนาราศีกุมบางท่านถึงสัมผัสพิเศษที่ลึกลับประหลาดประหลาดนั้นนะครับ ถ้าผู้ใดคือหมายถึงชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะครับที่ในพื้นดวงชะตามีดาวสุภเคราะห์สัมพันธ์โยกเกณฑ์ที่ดีกับลัคนาของท่านก็ มีโอกาสนะครับที่ท่านจะได้รับลาภผลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินที่พักอาศัย หรือลาภผลจากอสังหาริมทรัพย์ต่างๆโดยที่ตัวท่านเองก็ ไม่ได้คาดฝันเอาไว้ ในช่วงเวลานี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับที่พักอาศัยรถลายานพาหนะหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆรวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่ของท่าน ก็มีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อตัวท่านได้ทั้งในทางที่เป็นบวกและก็ในทางที่เป็นลบก็ขึ้นอยู่กับ พื้นดวงชะตาของท่านว่ามีดาวสุภเคราะห์ตั้งรับอยู่อย่างไรนะครับแต่ละท่านก็จะมีความแตกต่างกันไป สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเรื่องราวต่างๆที่ท่านควรระมัดระวังในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของบ้านเรือนที่พักอาศัย หรือยวดยานพาหนะอสังหาริมทรัพย์ต่างๆของท่าน รวมไปถึงปัญหาที่เกี่ยวกับบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่ของท่านนั่นเอง เรื่องราวต่างๆที่มีโอกาสกลายเป็นปัญหาที่จะส่งผลกระทบมาถึงชาวลัคนาราศีกุมภ์ ซึ่งท่านก็ควรจะทราบแล้วก็เตรียมการเตรียมความพร้อมรับมือในเรื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวก็เรา มาคุยกันว่ามีเรื่องราวใดๆบ้าง เรื่องแรกเลยนะครับก็จะเป็นโอกาสที่จะเกิดความยุ่งยากวุ่นวายขึ้นในบ้านในที่พักอาศัย ซึ่ง สาเหตุหลักก็จะมาจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของบุปการีหรือของญาติผู้ใหญ่ของท่านที่พักอาศัยอยู่ร่วมกันหรือ เป็นเรียกว่าท่านต้องมีความรับผิดชอบดูแลอยู่ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่ต้องตักเตือนนะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่ต้องขอเตือนชาวลัคนาราศีกุมภ์ให้ท่านระมัดระวัง อารมณ์หงุดหงิดมีปากมีเสียงระหว่างตัวท่านเองกับญาติผู้ใหญ่ของท่าน ซึ่งก็สาเหตุก็อาจจะเป็นเหตุวุ่นวายเล็กๆน้อยๆซึ่งหากท่านควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับโอกาสที่จะบานปลายไปเป็นเรื่องใหญ่ก็จะมีเกิดขึ้นได้ เรื่องที่สามก็เป็นเรื่องที่ต้อง ขอเตือนให้ท่านต้องเอาใจใส่ดูแลที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของท่านด้วยความรอบคอบเพราะมีโอกาสที่จะเกิดความยุ่งยากวุ่นวายกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ของท่าน อย่างเช่นการถูกบุกรุกเข้าไปใช้ประโยชน์โดยที่ท่านไม่ทราบหรือไม่ได้อนุญาตนะครับก็ควรกวดขันดูแลเอาไว้ก่อน เรื่องสุดท้ายนะครับชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่ เรียกว่า ท่านมีโอกาสที่จะเกิดกรณีพิพาทกับญาติพี่น้องในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่เป็นมรดกตกทอด ท่านจึงควรตรวจตรานะครับดูแลทรัพย์สินต่างๆของท่านเอาไว้ให้ดีก็ถือว่าเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน ข้อแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีกุม หากท่านเกิดกรณีพิพาทกับญาติพี่น้องก็ขอแนะนำว่าท่านควรเลือกการพูดคุยเจรจา กับญาติพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่หรือพี่น้องที่เรียกว่าเป็นพี่น้องท้องเดียวกันเป็นการประนีประนอมก็จะ ถือว่าดีกว่าการที่จะ ไป กลายเป็นเรื่องบานปลายถึงขั้นต้องเป็นคดีความฟ้องร้องกันนะครับก็ใช้วิธีการพูดจาเจรจาน่าจะเหมาะสมกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเวลานี้ แล้วก็สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเรื่องที่จะเข้ามาพัวพันกับท่านค่อนข้างมากในช่วงเวลานี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นเรียกว่าแวดล้อมอยู่รอบๆตัวของท่านนั่นเองจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านต้องใส่ใจ ดูแลให้ดีที่สุด และถ้าเกิดความขัดแย้งก็ท่านควรจะตั้งสติให้ดีใช้ความรอบคอบค่อยๆพูดค่อยๆคุยค่อยๆแก้ไขปัญหาไป ชาวลัคนาราศีกุมควรหลีกเลี่ยงการปะทะในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่ง วิธีนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมมากที่สุดก็ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีสติ รอบคอบนะครับแล้วก็พยายาม ใช้วิธีที่นุ่มนวลในการแก้ไขปัญหา แล้วท่านก็จะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้แบบสบายๆนะครับ ก่อนที่จะ จบของชาวลัคนาราศีกุมก็ ขอเตือนอีกครั้งนะครับว่าผู้ที่มีความสนใจในการศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยก็สามารถ จัดหาหนังสือรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่หนึ่งได้นะครับทางช่องสาระสำราญเท่านั้นนะครับ สำหรับในตอนหน้าทางช่องสาระสำราญจะนำเสนอเรื่องราวใดต่อไปนะครับก็คงจะเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าคงจะต่อด้วยเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมีนนั่นเอง ก็ขอให้ท่านอดทนรอกันอีกสักนิดนะครับ สวัสดีครับ